สวัสดีค่ะ Common Mistakes English ผิดบ่อยบ่อย episode 16 ค่ะ เรามาดูประโยคนี้เลยค่ะ I'll cut my hair. I'll cut my hair. ทำไมอ่ะ ตัดผมตัวเอง แล้วมันผิดยังไง 30 วิ ไปค่ะ 5 4 3 2 1 หมดเวลาคิดออกไหมคะ เรามาดูกันค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ดูเฉลยก่อนเนาะ เฉลยก่อนก็คือ I'll have my hair cut. I'll have my hair cut. มันต่างกันยังไงอ่ะ ทำไมฉันพูดว่าฉันจะตัดผมตัวเองไม่ได้ ได้ค่ะ เนาะ จริงๆแล้วประโยค I'll cut my hair น่ะ มันไม่ผิดเลย ตาม grammar มันไม่ผิดเลย แต่ครูว่ามันน่าจะผิดในแง่ของความหมาย เพราะว่าคนบนโลกนี้เกิน 90% น่ะ ตัดผมตัวเองไม่เป็น เนาะ ถ้าเราใช้ประโยคว่า I'll cut my hair แปลว่าฉันจะตัดผมเอง ฉันจะตัดผมเอง ซึ่งก็ทำได้ แต่ว่าความหมายที่เราอยากจะบอกก็คือ ถ้าเราอยากจะบอกว่าเราตัดผมเอง โอเค พูดไปเถอะค่ะ I'll cut my hair แต่ถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันจะไปตัดผม คือให้คนอื่นเขาตัดผมให้อะนะคะ เราจะมี pattern ในภาษาอังกฤษอยู่ pattern หนึ่ง เราจะเรียกมันว่า have something done นะคะ ถ้าเราไปดูใน grammar book เนาะ มันจะเขียนว่า have something done ก็คือ have ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำนาม something คือคำนามไง แล้วก็บวก verb ช่อง 3 pattern แบบนี้คือ pattern แบบที่บอกว่าเราจะให้คนอื่นทำอะไรให้เรา เช่น I'll have my hair cut ก็คือเราจะเอาผมของตัวเองไปให้คนอื่นตัด I'll have my car washed คนฟังก็จะรู้เลยว่าไม่ได้ล้างรถเอง เอาไปให้คนอื่นล้างให้ I'll have my house cleaned ก็คือจ้างคนอื่นเขามาทำความสะอาดบ้าน แบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเค งั้นสรุปอีกทีหนึ่งประโยค I'll cut my hair ไม่ได้ผิดอะไรเลยในแง่ของ grammar แต่ความหมายสำหรับเราถ้าเราต้องการจะบอกว่าฉันจะตัดผมเอง พูดประโยค I'll cut my hair ได้ แต่ถ้าอยากจะบอกว่าฉันจะเอาผมฉันไปให้คนอื่นตัดให้ เราต้องใช้ pattern ที่เป็น have something done คือ have บวกคำนามแล้วบวก verb ช่อง 3 โอเคนะ ขอบคุณค่ะ